และหายใจออก หายใจเข้าท้องพอง หายใจออกท้องแฟบ วางแขนข้างลำตัว หายใจเข้าวาดมือพนมสุด หายใจออกวางมือไว้ที่พื้นถลาลมลงมา และวางหน้าผากชิดเข่า หายใจเข้า ยืดแผ่นหลังส่วนล่างค่ะหายใจออกจำแบก จตุลังค่ะ หายใจเข้า สุนัขแหลก หายใจออกสุนัขไหลลง จากนั้นวางลำตัวสู่สลางค่ะอาสนะตั๊กแตน วางมือข้างลำตัว หายใจเข้ายกขึ้น ค้างท่าไว้นับหนึ่งมีเพียงหน้าท้องเท่านั้นที่สัมผัสพื้นนับสอง นับสาม นับสี่ และห้าไม่พักขาปลดมือ ดันขึ้นมา ค้างท่าไว้นับหนึ่ง อดทนค่ะนับสอง นับสาม นับสี่ และห้าวางหลังเท้า upward dog Downward dog วางลำตัวสู่เอกาอาสนะ หายใจเข้ายกขาทั้งสองข้างขึ้นมาและหายใจออกหมุนมือศอกชี้ขึ้นสู่เพดาน จากนั้นกดขาลงมาให้ระนาบกับสะโพก ยกอกขึ้น ค้างท่าไว้นับหนึ่ง นับสอง นับสาม นับสี่ และห้าปลดปล่อยพลังงานปลดแขนมาข้างอกเตรียม upward dog upward dog Down dog วางลำตัวสู่ทนุราอาสนะ หายใจเข้ายกขาขึ้นและหายใจออกเอามือจับข้อเท้าทั้งสองข้างไว้ให้มั่น หายใจเข้ายกอกขึ้น ค้างท่าไว้นับหนึ่ง นับสอง นับสาม นับสี่ และห้าปลดปล่อยพลังงานมือวางข้างอก upward dog Down dog วางลำตัวสู่ปาชัวทนุราอาสนะอืม หายใจเข้ายกขึ้น และหายใจออก หายใจเข้ายกอก หายใจออกพลิกด้านขวา ค้างท่าไว้นับหนึ่ง นับสอง นับสาม นับสี่ และห้าหายใจเข้ากลับมา และหายใจออก ค้างท่าไว้นับหนึ่ง นับสอง นับสาม นับสี่ และห้าหายใจเข้ากลับมาปลดปล่อยพลังงาน และหายใจออกหายใจเข้า upward dog และหายใจออก downward dog มองตรงมาด้านหน้านะคะสู่ อุตาอาสนะอึ๊บ เยี่ยม หายใจเข้าท้องพองค่ะ หายใจออกท้องแฟบ หายใจเข้าค่ะหายใจออกเอามือเท้าสะโพกค่ะ หายใจเข้าอีกครั้งค่ะและหายใจออกลงไป ค้างท่าไว้นับหนึ่ง นับสอง นับสาม นับสี่ และห้าหายใจเข้ากลับมา และหายใจออกตามองต่ำวางมือเตะ and jump back จตุลังคา หายใจเข้าสุนัขแหลกขึ้น หายใจออกสุนัขแหลกลง มองตรงไปด้านหน้าจำสู่ปะชาอาสนะ อ่าใช่หนึ่งมืออ้อมขาหนึ่งมืออ้อมเอวเริ่มจากด้านขวาค่ะ หายใจเข้ายกอก และหายใจออกพลิกมาเบียดมาค้างท่าไว้นับหนึ่งเยี่ยม นับสอง นับสาม นับสี่ และหายใจเข้ากลับมาที่ศูนย์กลางเอาศอกผลักเข่าออกไป และหายใจออกอานาตซ้ายสุดท้ายแล้วค่ะอดทนอาจารย์จะให้ take a break หายใจเข้ายกอกค่ะ และหายใจออก ค้างท่าไว้นับหนึ่ง นับสอง นับสาม นับสี่ และหายใจเข้ากลับมาที่ศูนย์กลางหายใจออกตามองต่ำวางมือเต้น and jump back จตุลังคา Upward dog Down dog and child pose ยอดเยี่ยมจริงๆเลื่อมใสมากชื่นชม อ่า